เอ้ยเราวิดพื้นไม่ขึ้น สวัสดีทุกคนค่ะวันนี้ป๊อปจะมาพูดในหัวข้อของเราควรจะ push up ได้กี่ครั้งนะคะ ถ้าเราอยากจะมีกล้ามเนื้อหน้าแขนที่แข็งแรง เราอยากจะทำให้กล้ามเนื้อช่วงบนแข็งแรงนะคะป๊อปได้ได้รับ inbox มาจาก ท่านอื่นๆนะคะ บอกว่าเราอยากจะมีกล้ามเนื้อแขนแข็งแรงเราควรจะ push up เท่าไหร่นะคะ ดังนั้นป๊อปอาจจะบอกว่านะคะ เราไม่จำเป็นที่ต้องมากำหนดว่าเราทำได้ สิบ ครั้ง เราทำได้ ยี่สิบ ครั้ง เราถึงจะแข็งแรงขึ้นนะคะ เพราะว่าสุดท้ายแล้วไอสิ่งที่เราทำ push up อะนะคะเนี่ยถ้าถือว่าป๊อปทำได้ครั้งหนึ่งอ่ะป๊อปก็แข็งแรงแล้วนะคะ ดังนั้นเราอยู่ที่ว่าเราจะทำฟอร์มได้ถูกต้องหรือเปล่านะคะ แล้ววันนี้ป๊อปจะมาเอาท่า push up มาสอนเพื่อนๆกันว่าถ้าเราทำท่า push up ไม่ได้นะคะ เราจะไปทำท่าอื่นได้ไหมนะคะ ถ้าถือว่าโอเคบางคนทำท่า push up แบบไม่ได้เลยนะคะเนาะทำแล้วหลังแอนจังหวะที่ลงไปปุ๊บ push ขึ้นมาไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะ นั่นแสดงว่าอะไรคะ นั้นแสดงว่าน้ำหนักที่เราต้องแบกรับน้ำหนักของตัวเองอ่ะมันเยอะเกินไปนะคะ บางคนนะคะหนัก หนึ่งร้อยกิโลอยู่ดีให้มา push up นะคะ แน่นอนว่าแขนของเราอะลำตัวของเราอะอยู่ดีให้เรามารับน้ำหนัก หนึ่งร้อยกิโลอะซึ่งมันเป็นไปไม่ได้เลยทุกคนนะคะ ดังนั้นถ้า squat อะแน่นอนว่าเราอาจจะฝึกได้ถูกไหมคะ แต่ว่านะคะท่า push up อะมันฝึกไม่ได้สำหรับคนที่เป็นมือใหม่ เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าอย่างที่ป๊อบอกบางคนหนัก หนึ่งร้อยกิโลอยู่ดีๆให้มา push up มันเป็นไปไม่ได้ที่เราจะสามารถแบกรับตัวเองได้นะคะ ดังนั้นถ้าใครอยาก push up เป็นนะคะ ให้ลองฝึก push up ก่อน ให้ฝึกเป็น kneeling push up ก่อนก็ได้นะคะ ข้อมือข้อศอกนะคะ หัวไหล่นะคะ เกร็งนะคะ จิกนิ้วมือเขม่าท้องแล้ว push up ลงไป นะคะ ถ้าถือว่าคนแบบโอ้โห พี่ push up ไม่ได้เลย น้อง push up ไม่ได้เลย สิ่งที่ป๊อปแนะนำให้ไปฝึกคือ ไปฝึกเป็นดัมเบลก่อนนะคะ เป็นดัมเบลแบบ bench press หรือว่าเป็นดัมเบล ที่นอนกับพื้นแล้วดันขึ้นแบบนี้นะคะ เนาะ นอน ดันดัมเบลขึ้นไปจะชันขาไม่ชันขาก็ได้นะคะ เสร็จแล้วเชิดอกกดบาร์ผ่อนศอก แล้วดันขึ้น ผ่อนศอก แล้วดันขึ้น ฮึบ ทำไมป๊อปถึงให้ฝึกท่านี้ก่อนนะคะ เพื่อนๆดูนะ บางคนหนัก หนึ่งร้อยกิโล เราต้องมาแบกรับน้ำหนักตัวเอง หนึ่งร้อยกิโล ถูกไหมคะ น้ำหนักอันนี้กี่กิโลคะ เจ็ดกิโล สองข้างเป็น สิบสี่กิโล ซึ่งนะคะถ้า bench press หรือถ้าเป็นนอนหงายแล้วดันขึ้นนะคะ เหมือนท่า push up เลยนะคะ เพียงแต่ว่าอะไรคะ เวลาเรานอนคว่ำเราต้องแบกรับน้ำหนักตัวเองชึบ แต่เรานอนหงาย เราสามารถใช้ load ที่มันเบากว่าน้ำหนักของตัวเองได้ดังนั้นนะคะ ถ้าใคร push up ไม่ได้นะคะ จุดจบอาจจะเป็นท่า push up แต่จุดเริ่มต้นไม่ได้เป็นท่า push up เสมอไปนะคะสำหรับท่า push up ถ้าใคร push up ไม่ได้ให้ไปเริ่มจากท่า bench press นะคะ หรือว่าเป็นดัมเบลนะคะ bench press ก็แล้วแต่นอนกับพื้นนะคะ แล้วก็ดันขึ้น ท่านี้ไม่ต่างอะไรจากท่า push up เลย เพียงแต่ว่าเราสามารถเลือกน้ำหนักฝึกได้ว่าเราควรจะ ทำได้เท่าไรหรือว่าเราทำไปแล้วน้ำหนักมันเยอะเกินไปเราก็ลดน้ำหนักลงมาให้เราสามารถทำได้นั่นเองนะคะ ดังนั้นนะคะท่า push up ถ้ามันหนักไปสำหรับเรานะคะ อาจจะฝึกเป็น kneeling push up แล้วอาจจะไปต่อด้วย incline push up ที่ทำบนเบาะหรือว่าทำบนขอบเตียงขอบโต๊ะอะไรก็ได้นะคะ แล้วก็ถ้ามันทำไม่ได้จริงๆนะคะ ยังโฟกัสไม่ได้ให้มาฝึกเป็นท่า bench press ที่นอนทำกับพื้นนะคะทำพวกนี้จะสามารถทำให้เราค่อยๆแข็งแรงขึ้นได้ เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าบางคนความฟิตเป็นศูนย์อะอยู่ดีให้เราไปทำแบบโอ้โหน้ำหนักตึงเลยมันไม่สามารถทำได้นะคะ ดังนั้นเราต้องค่อยๆเพิ่ม load เพิ่มน้ำหนักขึ้นไปให้เราสามารถค่อยๆฝึกนะคะ พอเราฝึกแบบนี้เรื่อยๆปุ๊บนะคะ แน่นอนว่าเราจะค่อยๆทำท่า push up ได้ เพราะว่ากล้ามเนื้อหน้าแขนแข็งแรง หัวไหล่แข็งแรงนะคะ กล้ามเนื้อหลังแขนแข็งแรงที่เขาสามารถช่วยให้เราดันตัวเองขึ้นได้นะคะ ดังนั้นอย่าไปมองว่าเราทำท่า push up ไม่ได้ เราก็ต้องทำท่า push up ไปสินะคะ ดังนั้นนะคะมันอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์สำหรับทุกคนนะคะ ใครทำท่า push up ไม่ได้ ก็ฝึกเป็นท่านี้ ยกตัวอย่างเช่นป๊อปนะคะ ป๊อปยังทำท่า full push up ไม่ค่อยได้เลยแบบนี้ ป๊อปทำได้ไม่ถึงสิบครั้งทุกคนนะคะ เพียงแต่ว่าสิ่งที่ป๊อปแข็งแรงขึ้นเพราะว่าป๊อปไปฝึกท่าพวกนี้ก่อนนะคะ ไปฝึกใส่ load ไปฝึกน้ำหนักพวกนี้ก่อนนะคะ ดังนั้น สำหรับคนที่ถามมาว่าคุณครูอยากทำท่า push up ให้ได้นะคะ เราอยากกล้ามเนื้อช่วงบนแข็งแรงนะคะ เราควรจะทำได้กี่ครั้งนะคะ ให้ดูความแข็งแรงของตัวเองนะคะ เราทำได้สองครั้งเราก็แข็งแรงขึ้น แต่ถ้ามันทำไม่ได้จริงๆแล้วเราอยากจะ ฝึกกล้ามเนื้อช่วงบนให้มันแข็งแรงมากขึ้น อย่าไปมองว่าเราจะฝึกแค่ push up อย่างเดียว ให้มองว่าโอเค เราก็ไปฝึกท่า dumbbell curl ได้นะ เนี่ยแขนเราก็แข็งแรงแล้วนะคะ หรือไปฝึก dumbbell shoulder press ก็ได้นะ ช่วงบนเราก็แข็งแรงนะคะ หรือว่าเราไปฝึกเป็นท่า dumbbell row ได้นะนะคะ ก็คือได้หมดเลย นะคะ ซึ่งสิ่งต่างๆพวกนี้มันจะทำให้กล้ามเนื้อหน้าแขนเราแข็งแรง หัวไหล่แข็งแรงนะคะ แล้วก็มีแรงดันตัวเองขึ้นนะคะ ดังนั้นอย่างที่บอบอกว่าจุดจบนะคะ เป้าหมายเราอาจจะทำท่า push up ให้ได้ แต่ว่าจุดเริ่มต้นนะคะ ไม่ได้เป็นท่า push up เสมอไป เพราะว่ามันยากนะคะ ดังนั้นใครที่เป็นแบบนี้นะคะ ป๊อปแนะนำให้ไปฝึกท่า bench press ก่อน หรือว่าไปฝึกหน้าแขนหลังแขนก่อนก็ได้ เพื่อให้ตัวเองแข็งแรงขึ้นแล้วค่อยไปท่าแล้วค่อยไปทำท่า push up ค่ะ